สวัสดีค่ะ มาพบกับก๊อฟนะคะ กับช่อง Hello I'm from Prison สวัสดีนี่มาจากคุกนะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องที่จะมา ให้ข้อมูลก็แล้วกันนะคะ กับคนที่แบบว่ายังแบบว่าออกมาจากคุกแล้ว แล้วก็ เอ๊ะ จะยังไง ถ้าไปขอประวัติอาชญากรรมจะได้ไหม ต้องทำยังไงนะคะ เพราะว่ามีหลายคนน่ะในคลิปที่เรื่องของการมาทำงานต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถามเรื่องของเอ่อการไปขอประวัติอาชญากรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะต้องทำยังไงแบบไหน แล้วก็มีโอกาสจะได้ไหม คำถามที่ก๊อฟเจอในกลุ่มนะคะ ที่ถามเข้ามาก็คือ ไปสมัครงาน แล้วเขาให้ไปตรวจประวัติอาชญากรรม เราจะเจอไหม ถ้าพ้นโทษมาแล้ว เจ็ด ปีนะคะ เจ็ด ปี อ่ะ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันอย่างนี้ก่อนว่า ประวัติอาชญากรรมเนี่ยนะคะ คือโดยความเป็นจริงแล้วนะ มันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต แต่มันจะถูกเก็บไว้ในอีกระบบหนึ่ง หลังจาก ห้า ปีแล้ว สิ่งที่จะค้นเจอได้นะคะ ก็คือ ห้า ปีหลังจากเราพ้นโทษ ใน ห้า ปีหลังจากเราพ้นโทษเนี่ย ช่วงเนี้ยเขาจะสามารถค้นในระบบอินเทอร์เน็ตเจอ เข้าใจปะ แต่ว่าหลังจากครบ ห้า ปีแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาออกจากระบบการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าประวัติอันเนี้ยมันยังอยู่กับเราแหละ เพียงแต่ว่ามันจะค้นหาไม่เจอ ในกรณีที่เขาไม่ได้ค้นแบบ ที่ไม่ได้ค้นแบบเจาะลึกอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยเขาก็ก็จะค้นหาไม่เจอนะคะ ก็คือเขาก็จะล้างประวัติ ก็คือเขาไม่ได้ล้างประวัติหรอก เขาจะเอาประวัติย้ายที่เก็บเนาะ ทีนี้เวลาที่เขาย้ายที่เก็บประวัติอะค่ะ เวลาที่มีการตรวจสอบเนี่ย ในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาหลังจากที่เราพ้นโทษออกมา มันก็จะไม่มีประวัติการกระทำความผิดของเรานะคะ ซึ่งกับ ซึ่งก็เท่ากับว่าเราจะเป็นผู้ไม่มีประวัติการกระทำความผิด หรือไม่มีประวัติอาชญากรรมในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่การไม่มีประวัติอาชญากรรมตลอดชีวิตนะ เออ ก็คือไม่มี ห้า ปีที่ผ่านมา ทีนี้ การ เอ่อพ้นโทษมาแล้ว เจ็ด ปี สามารถไปขอได้นะคะ แล้วก็ประวัติเราก็จะ ขาวสะอาด ทีนี้วิธีการไปขอที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เพื่อให้ มั่นใจแล้วก็ชัวร์เนาะ แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ แล้วก็เอาสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ไปขอใบรับรองความประพฤติ รับรองประวัติอาชญากรรมนะคะ ถ้าหากพ้นโทษออกมาแล้ว เจ็ด ปี ก็ไปทำแค่นี้แหละ แต่สำหรับคนที่ ยังไม่ครบ ห้า ปีนะคะ คนที่ออกมายังไม่ครบ ห้า ปีเนี่ย ก็ควรจะแจ้งเขาโดยตรงตามตรงว่ามีประวัติอาชญากรรมนะคะ แล้วก็เขาจะออกใบรับรองความประพฤติให้ว่าเราเคยมีประวัติอาชญากรรมคดีนี้คดีนี้ แล้วก็ทางที่ดีเนี่ยเอาใบบริสุทธิ์ แล้วก็ใบสำเนาคำพิพากษาแนบไปด้วยตอนขอประวัตินะคะ ซึ่งก๊อฟก็รู้แหละว่าทุกคนน่ะ ไม่ได้อยากที่จะ ให้ตัวเองมีประวัติอาชญากรรมหรอกเวลาที่ไปสมัครงานน่ะนะคะแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันต้องขอก็ต้องขอนั่นแหละเนาะเออก็ก็ต้องยอมรับความจริงไปเนาะทีนี้ต่อมานะคะ หลังจากที่เราได้ตัวใบรับรองความประพฤติรับรองประวัติอาชญากรรมแล้วเนี่ย เราอ่ะก็ สามารถเอาไปยื่นได้สำหรับการสมัครงานต่างๆนะคะที่เขาขอใบนี้เนาะทีนี้ ประโยชน์ต่อมาเราจะคุยกันเรื่องของประโยชน์ของประวัติอาชญากรรมอันนี้นะคะอย่างแรก ก็อยากให้เรามองในมุมของนายจ้างก่อน ในกรณีที่เราเป็นนายจ้างนะคะ เราก็เสียเงินจ้างคนใช่ไหมเออจ่ายเงินเดือนอะไรเงี้ยเราก็อยากได้คนที่ทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นคนที่เราสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเขาอ่ะ จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเราอืมดังนั้นนายจ้างหลายๆคนหลายๆบริษัทก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปขอประวัติก็คือจำเป็นที่จะต้องขอประวัติอาชญากรรม จาก จาก คนที่มาสมัครงานนะคะทีนี้อันนี้คือมุมของนายจ้างคือมันมีข่าวเยอะมากเลยที่คนที่เพิ่งออกจากคุกมาไปสมัครงานแล้วก็ฆ่านายจ้างปาดคอนายจ้าง ปล้นเอ่อขโมยของอะไรแบบเนี้ยซึ่งไม่มีนายจ้างคนไหนในโลกนี้อยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะเออเพราะฉะนั้นการขอตรวจประวัติอาชญากรรมของนายจ้างก็เป็นเรื่องจำเป็นและก็สมควรแต่ทีนี้ เรื่องของ คนที่เคยออกจากคุกมาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันแบบนี้มันก็เท่ากับว่าไม่ให้ไม่ให้โอกาสคนที่เพิ่งออกมาจากคุกนะสิ ประเด็นก็คือเราจะเราอยากให้โอกาสค่ะทุกๆคนอยากให้โอกาสคนที่ออกมาจากคุกนั่นแหละแต่คนที่ไม่อยากให้โอกาสก็มีเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าการที่บอกความจริงกับนายจ้างอ่ะมันก็ดีกว่าเออคือถ้าเขาตัดสินใจที่จะให้โอกาสเรา ทั้งๆที่รู้ว่าเราเคยติดคุกมา มันก็มีคุณค่ามากกว่าถูกไหมคะมันก็มีคุณค่ามากกว่าเขาให้โอกาสเรา โดยที่เขาไม่รู้ว่าเราเคยติดคุกมาโดยที่เราโกหกเขาเนาะ แต่ก็รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะเออแต่ก็ไม่เป็นไรล่ะเออมันก็เป็น มันก็เป็นอะไรที่จะต้องแบบเป็น consequence นะนะคะเป็นเป็นเวรเป็นกรรมที่จะต้องชดใช้กันหลังจากติดคุกเนาะเออทีนี้ เอ่อเรื่องของประวัติอาชญากรรมจำเป็นต้องปกปิดมากน้อยขนาดไหนเนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันต้องมองในมุมของนายจ้างด้วยเนาะอืม แต่ทีนี้ ประวัติอาชญากรรมเหล่านี้นอกจากเราต้องมองเรื่องมุมของนายจ้างแล้วว่าเขาจะได้ความรับความการันตีแล้วว่าเขาจะได้คนที่ดี คนที่จะไม่สร้างปัญหาในภายหลังมานะคะ อีกอันนึงก็คือประโยชน์สำหรับคนที่เคยต้องโทษ ประโยชน์ของคนที่เคยต้องโทษมาเนี่ยนะคะ เรื่องของประวัติอาชญากรรมเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันมองมันอาจจะมองเป็นประโยชน์ไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าก๊อฟก็อยากจะให้มองว่ามันเป็นประโยชน์เหมือนกันเนาะ เออ ก็คือเรื่องเหล่านี้นะคะ มันก็มันก็หนึ่ง เมื่อเราผ่านพ้นช่วงเวลาห้าปีของประวัติของการของของของระยะเวลาพ้นโทษห้าปีแล้วเนี่ย แปลว่าเราอ่ะ จะต้องอยู่ คืออยู่ในอยู่ในความประพฤติที่ดีอะค่ะ ห้าปี หลังจากห้าปีแล้ว คือในระหว่างห้าปีนี้เราไม่ควรกระทำความผิดอะไรเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรา ทำผิดอีก เราโดนใบแดง ก็คือเราก็จะโดนเลขแดง ก็คือเราก็จะโดนแทงว่าเราอ่ะเคยกระทำความผิด เป็นการกระทำความผิดซ้ำซาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอมันเป็นการกระทำความผิดซ้ำซากอะค่ะ เราจะเวลาทุกทุกครั้งที่เรามีการต้องโทษ สมมุติว่าครั้งที่แล้วใช่ไหม เราอะ ติดคุกสามปี แล้วครั้งนี้อ่ะเราอ่ะไปกระทำผิดซ้ำยังไม่พ้นห้าปีเราไปทำผิดซ้ำอีกศาลตัดสินมาหนึ่งปีแต่ว่าเราไม่ได้ติดคุกแค่หนึ่งปีนะคะ เราอ่ะจะต้องติดคุกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปีครึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของโทษครั้งที่แล้วเท่ากับว่าเราต้องติดคุกสองปีครึ่งนะ อันเนี้ยถ้าหากว่าเราอ่ะผ่านพ้นช่วงเวลาห้าปีนี้ไปได้อะค่ะ เราอ่ะก็จะไม่ต้องโดนบวกโทษนะคะไม่ต้องโดนบวกบวกโทษโทษอีกครึ่งหนึ่งของของคดีครั้งต่อไปแต่ก็ไม่ควรไปก่อคดีเพิ่มนะโอเคไหมเออไม่ต้องไปก่อคดีอะไรเพิ่มนะคะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ทีนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์นะคะแต่มันก็ต้องผ่านพ้นห้าปีไปก่อนทีนี้เนี่ยความเป็นไปได้ของเรื่องประวัติอาชญากรรมเนี่ยมันอาจจะมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือการขอให้มีการลด ลดระยะเวลานะคะอย่างเช่นเป็นสามปีได้ไหม เออหรือการหา บริษัทองค์กรต่างๆที่เขาเนี่ยสามารถช่วยให้คนที่เคยติดคุกมาก่อนคนที่เคยต้องโทษมาก่อนเนี่ยไปทำงานนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเชิงเชิงนโยบายที่ต้องทำกันอีกนานมากมากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ยังไงวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะเจ็ดปีแล้วจะค้นเจอประวัติอาชญากรรมไหมไม่เจอแล้วนะคะ พ้นห้าปีแล้วไม่เจอแล้วนะคะแต่ถ้าออกมาหกเดือนสองปีหนึ่งปีสามปีสี่ปียังเจออยู่นะคะเพราะฉะนั้นไปขอ ได้ถ้ามั่นใจว่าไม่มีแต่ถ้าหากว่าอยากได้ ความ มั่นใจความจริงใจ ในการไปสมัครงานก็ไปขอได้นะคะแม้ว่ามันจะยังไม่พ้นห้าปีก็ตาม นะคะเอออันนี้เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องนโยบายแต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เอ้ยไม่สิ เดี๋ยวจะคุยเรื่อง เล่ห์กลของบริษัท ต่างๆ กับ คนที่มีประวัติอาชญากรรมคลิปต่อไปเลย